พระคาถาทำน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธสังปาสุอุชา เอมะมังพุทธสังมิ นะ คือพระ กุกุสันโธ โม คือพระ โกมนาคม พุทธคือพระกัสสโป ทาคือพระสมณโคดม ยะคือพระศรีอริยเมตไตร ขอเดชพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ จงลงมาช่วยโปรดสัตว์ อันขัดข้องในอุทร ให้ทุกข์ร้อน ถึงอับจน เดชะพระทศพลมาประจนเสียซึ่งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ซึ่งได้กระทำมาแต่หนหลัง ขอเดชะพระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง ช่วยผลักไสณไหวถอดถอน พุทธคอนทาเคลื่อน ยะเลื่อนหลุดจากที่ธาตุทั้งสี่เบิกเผยทวาร พระธรรมบันดาลตกแต่งรูปขันธ์กาย พระพายพัดให้เคลื่อนจากที่จิตทั้งสี่ช่วยกันรักษา อิติปิโสภควา ยาตาเถิดภวิสติ เกสามะอะอุโลมาจะภะกะสะ นะมะพะทะทันตา กะระมะทะตะจู สวาสุ มังสัง จิปิเสขิ นะ หารูสุวิสังอะ อัตถิ มิกสังนาสังสิโม วักกังเจตสิกังรูปัง หาปุกะยะปะ นะมะอะอุ นะมามิหัง สิทธิวาจา สิทธิเตชา นะโมพุทธายะ สัพพสิทธิภวันตุเม พระคาถานี้ให้ทำน้ำมนต์สะเดาะลูก ให้กินเข้าไปแล้ว ตบหัวเสียสามที ออกง่ายนัก ตกรกตามแล